นี้อะไรนะ เพลงอะไรเนี่ย
จีบอันนี้เป็น you
Fight for you แข่งกันจีบหญิงของตัวเอง ใครจีบได้มีเสน่ห์ที่สุด
แล้วผู้หญิงอะ
เตรียมกันเตรียมกันหนูนี่เห็นไหมนั่น teamwork teamwork ก็ทำงานกันนะ
ผู้หญิง แล้วผู้หญิงอะเล่นตัว
อ่ะผู้หญิงขอเล่นตัวให้
เล่นตัว
น่ารัก ให้มี
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
ผู้หญิงปั๊มนิวผู้หญิงขอเล่นตัวให้มีจริตผู้หญิงมากที่สุด ผู้ชายก็จีบให้
จีบปะจีบให้มีหน้ามองอะ
จีบให้เร้าใจที่สุด
น่ามองที่สุด
นั่งลงไป
นี่มันรีฮันน่านี่ อย่ามาเรียนแบบนะ
ทุกคนเป็นโรคติดต่อ
จริงเหรอ
ไปกินดึกอ่ะ
พร้อมป่ะ
จังหวะมัน ต้นมันวิ่งตลอดเลย
อะไรนะ
ต้นมันแบบมาเต็มตลอด
นี่
อันนี้แบบ
ร้องด้วยนะร้องด้วย
อยู่นั่งนี่
นี่ โหเคมีดีมากเลยอ่ะ ร้องด้วยร้อง
นิวชอบทำหน้าแบบ
ได้ไง
พอนะ
พ่อ
ก๊อปไม้มาเลยจ้า
4-2
ทีมนี้ชนะไปค่ะ โอเคต่อไปขอ
ก๊อปไม้มาเลยจ้า
ยักษ์
เพราะฝรั่งแพ้ตั้งแต่ฝรั่งคิดว่างานเข้าเหรอลูกโถหน้าแดงเฉพาะคุณเอ้ย ขึ้นบอกออกว่าจะ do it man
เอาไปยักษ์ใหญ่ไปลูกไป
กดก่อน